ผมเสียตังค์ไปเกือบ สองหมื่น บาทอะครับพี่ ตอนนั้นน่ะพี่เห็นว่ามันมีการโทรคุยกันประมาณ สิบห้า นาที ตอนนั้นเองไปคุยอะไรกันแล้วถึงโอนเป็น True Money Wallet ไป เจ็ดพัน บาท
เขาบอกว่าต้องจ่ายอีกเจ็ดพัน
อือหือ
ไอ้สัญญาซื้อไอ้รถมาครับเขาก็บล็อกผมเลย ผมเสียใจที่สุดในชีวิตเลยอะพี่ผมไม่เคยเสียขนาดนี้มาก่อนเลยหมื่นกว่า
วันนี้เนี่ยผมมีเคสหนึ่งนะครับที่ไปมีการร้องเรียนมาผ่านทาง ไอ จี ของผมนะครับ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยทักผมมาว่า สวัสดีครับพี่ ผมเนี่ยอยากจะเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเสียใจที่สุดในชีวิตแล้ว ผมไม่อยากจะทำอะไรแล้ว โดนโกงเยอะที่สุดในชีวิตแล้วครับพี่ น้องเขาเนี่ยได้ทำการทักไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองผ่านเพจ Facebook เพจหนึ่งครับ จากที่ผมดูนะตอนนี้นะครับ ถ้าดูตามเพจเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะ เพจที่มันโกงอะไรแบบเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนลิงก์ ยู อาร์ แอล ในทุกๆวันเลยนะฮะ ซึ่งไอ้ลิงก์ ยู อาร์ แอล ตรงเนี้ยมันเปรียบเสมือนที่อยู่เราในตามบัตรประชาชนนะเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราเข้าไปที่แชทเดิม เราก็ยังสามารถเข้าไปดูได้ คนคนนี้เป็นใครแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่เคยทักนะครับ รู้แค่ชื่อนะฮะ แบบไม่รู้นามสกุลอะไรแบบเนี้ยไม่สามารถที่จะเข้าไปที่อยู่หน้าเพจนั้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพจนี้เนี่ยผมไม่สามารถหาเจอแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันก่อนดีกว่านะครับว่าน้องเขาโดนโกงได้ยังไง อย่างแรกเนี่ยน้องเขาก็ทักไปที่หน้าเพจเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ มีมอเตอร์ไซค์คันไหนขายบ้างครับ เขาก็บอกว่าอ่ามีครับ ไม่ทราบว่าลูกค้าเนี่ยสนใจมอเตอร์ไซค์รุ่นไหน น้องเขาก็พิมพ์ไปว่ามีลีดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไหมครับพี่ อ่ามอเตอร์ไซค์ลีดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าเสร็จปุ๊บนะฮะ ทางคนขายนะครับก็ส่งข้อมูลรถมานะครับบอกว่ามีคันนี้นะเป็นคันสีครีมๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ล้อม่วงๆนะบอกว่าจบเลยราคาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไม่ทราบว่าสนใจไหมอ่าน้องเขาก็พิมพ์ไปว่ามีมัดจำไหมครับ หรือมีเก็บปลายทางไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เก็บปลายทางเนี่ยยังไงก็โกงแน่นอนนะฮะ ทางร้านเนี่ยไม่มีมัดจำอ่ะเขาบอกโอเคครับพี่ต้องโอนอะไรก่อนไหม ผมอยากได้รถมาก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินอ่ะแล้วเขาถามว่าลูกค้าจะให้ร้านจัดส่งให้ใช่ไหมครับ น้องเขาพิมพ์ไปว่าใช่ครับผม ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไร น้องเขาอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทางนั้นมันก็บอกมาว่าทางร้านจัดส่งไปได้และเก็บเงินปลายทางนะ แต่ราคารถเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ทางนี้เนี่ยจะรวมมัดจำขนส่งเอาไว้ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ ตัวมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ย ค่าส่งจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถึง สองพันหกร้อย บาทนะฮะ หรือถ้าเกิดเกิน ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปก็จะอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สามพันสามร้อย บาท หรือถ้าเกิดเป็นพวกบิ๊กไบค์เนี่ยก็จะแพงกว่านั้นนะ ซึ่งจากในรูปเนี่ยมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยประมาณ สามพัน บาท ราคาตรงนี้ถือว่าไม่ได้เกินไม่ได้เวอร์อะไรนักหนานะ แล้วเขาก็บอกว่าผมต้องโอนไปก่อนใช่ไหมครับ หรือจะเก็บทีเดียวตอนรถผมเลย เขาก็บอกว่า ค่ารถเนี่ยจะเป็นของทางร้าน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับบวกค่าขนส่งเอาไว้เลยเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเฮ้ยทุกคนอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่เพื่อนจะต้องเอะใจตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าราคาขนส่งกับราคารถยนต์เนี่ยไม่ควรจะรวมกันอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะฮะการที่เขาบอกว่ามันรวมอยู่แล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับทุกคนมันแปลว่าเขาเนี่ยอยากจะให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราโชคดีว่าราคามันถูกกว่าที่เราประเมินเอาไว้และทำให้เราเนี่ยอยากจะได้มันมากขึ้นนะฮะอันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าค่าขนส่งโดยตรงเป็น สามพัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าเนี่ยให้ร้านจะส่งรถไปแล้วเก็บปลายทางได้นะฮะและก็จ่ายค่าประกันกับขนส่งแค่ สามพัน บาทครับแบบนี้ก็โอเคแล้วเขาอยากจะให้เราเนี่ยจ่ายไปก่อน สามพัน บาทนะครับเป็นค่าขนส่งแล้วก็อีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเนี่ยค่อยมาจ่ายอีกทีนึงตอนรับรถนะฮะซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะปกตินะครับถ้าราคาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนไปกว่านี้นะแล้วก็ผมลองไปดูมอเตอร์ไซค์ลีดหน่อยดีกว่าถูกสุดตอนเนี้ยประมาณ สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน นะฮะแล้วก็ไม่เจอ หนึ่งหมื่นหกพัน เลยนะไม่เจอ หนึ่งหมื่นหกพัน เลยเพราะว่าราคาเต็มเนี่ยมันมัน ห้าหมื่น กว่าอยู่แล้วทางน้องเขาก็เลยบอกว่าลังเลว่าเดี๋ยวผมทักบอกอีกทีแล้วกันว่าจะยังไงนะฮะมันก็บอกว่าทำยังไงแจ้งหน่อยแล้วกันว่าจะเอาหรือไม่เอานะเพราะว่ามอไซค์ลีดเนี่ยหายากมากแล้วก็เหลือคันเดียวนะฮะน้องเขาก็กลับไปคิดทบทวนมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ตอบกับทางร้านไปว่าพี่ครับผมไม่อยากจ่ายก่อนเพราะว่าผมโดนโกงมาบ่อยมากนะครับแล้วก็ไอ้ที่โอนตังมัดจำเนี่ยแหละครับเวลาโอนไปแล้วก็บล็อกเลยนะฮะผมมากลัวดิพี่คราวนี้เนี่ยทางร้านก็พยายามอธิบายมาตาม step มิจฉาชีพเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมจะมีข้อสงสัยให้เพื่อนๆดูเป็นจุดๆเลยนะใครจะซื้อของนะครับสามารถดูตามนี้ได้เลยนะอันนี้เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ค่ามัดจำนะครับลูกค้าแต่เป็นค่าขนส่งที่ให้รถไปส่งคุณนะฮะลูกค้าคงเข้าใจนะครับทางร้านเนี่ยจะไม่เก็บมัดจำนะฮะถ้าของไม่ถึงก่อนนะอันนี้เป็นแค่ค่าขนส่งที่คุณจ่ายตรงกับขนส่งเองนะฮะลูกค้าคงรู้อยู่แล้วว่าส่งรถไปมันไกลอ่ะเขาก็พยายามอธิบายให้ฟังว่าเงินที่จะจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่ค่ามัดจำนะน้องเขาก็พยายามถามครับเออแล้วเล่มเป็นไงโอนเป็นยังไงอ่ะทางร้านก็บอกโอนฟรีนู่นนี่นั่นทั้งหมดเลยนะฮะอ่ะเรียบร้อยนะน้องเขาก็ส่งบัตรประชาชนไปนะครับเพราะว่าในการซื้อขายมอเตอร์ไซค์หรือซื้อขายรถยนต์มันจะต้องใช้ตัวบัตรประชาชนนะครับถ้าเกิดเป็นแบบผ่อนก็จะเป็นสัญญาเช่าซื้อแต่ถ้าเกิดเป็นแบบซื้อก็จะต้องมีสัญญาแบบว่าเล่มโอนนะฮะที่จะทำโอนลอยมาให้เรานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคนจะซื้อเนี่ยถ้าเป็นร้านปกติเนี่ยก็ต้องรู้ว่าคนซื้อเป็นใครอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับทางร้านครับก็บอกว่าส่งจริงแน่นอนน้องไม่ต้องกลัวนะฮะยังไงก็ส่งจริงโอเคน้องเขาใจดีด้วยนะบอกว่ามอเตอร์ไซค์ผมจะมาถึงพรุ่งนี้เลยไหมถ้าเกิดมาถึงพรุ่งนี้ผมบวกเพิ่มให้อีกห้าร้อยซึ่งถามว่าทำไมจริงๆน้องมันถึงจะบวกเพิ่มให้อีกห้าร้อยเพราะน้องมันก็รู้อยู่แก่ใจครับว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างถูกกว่าตลาดมากนะครับน้องก็เลยพิมพ์ไปว่าให้จ่ายขนส่งก่อนแค่ สองพัน บาทได้ไหมทางร้านก็บอกว่า สองพัน บาทเหรอครับน้องก็คือบอกว่าใช่ขอจ่ายแค่ สองพัน บาทได้ไหมสำหรับค่าขนส่งนี้นะครับและที่เหลือเนี่ยค่อยมาเอาหลังเจอมอเตอร์ไซค์นะครับร้านก็พยายามส่งรูปนะบัตรประชาชนมาว่าใช้เป็นหลักประกันในการซื้อขายมอเตอร์ไซค์นะฮะอันนี้เป็นบัตรของผมนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอาชื่อนี้นะครับไป search ใน Google นะฮะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าชื่อนี้เนี่ยอาจจะมีอีกหลายๆเคสนะครับเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์นะฮะเพราะว่าทางร้านนี้เนี่ยก็เอา ชื่อของบุคคลเนี้ยในภาพเนี้ยนะครับมาใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายเลยอ่ะก็คือแบบเผลอๆเนี่ยเป็นบัตรของคนอื่นด้วยนะเป็นบัตรที่ได้มาจาก Google เป็นบัตรที่ได้มาจากลูกค้าที่ทักมานี่แหละนะผมคิดว่านะหลังจากนั้นครับทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนจะผ่านไปด้วยดีนะครับและน้องเขาก็พร้อมที่จะโอนจ่ายและส่งเลขบัญชีมาให้นะฮะซึ่งเลขบัญชีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์ได้หรือเปล่านะอ่ะผมจะเปิดไว้ให้แบบนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ลองไป search ดูหรือใครรู้จักเจ้าของบัญชีก็ลองไป search ดูนะครับคือน้องเขาจะเอาตอนนั้นเลยครับเขาก็พร้อมที่จะโอนแล้วก็พร้อมที่จะให้รถมาส่งเลยทันทีนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือทางร้านนะครับผมได้ทำการส่งสัญญาซื้อขายรถจักรยานยนต์ซึ่งสัญญานี้เป็นสัญญาถูกต้องนะแต่ทุกคนครับจุดนี้เลยครับสัญญาซื้อขายตรงนี้เนี่ยมันสามารถส่งให้เราดูได้ก็จริงแต่เพื่อนๆจะต้องเข้าไปดูด้วยครับว่ารายละเอียดมันเหล่านี้เนี่ยสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูใน Google ครับทุกคนพิมพ์ไปว่าสัญญาซื้อขายรถจักรยานยนต์ครับคุณจะเห็นแบบฟอร์มแบบนี้เนี่ยแจกอยู่เยอะแยะมากมายเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าการที่เขาส่งแบบฟอร์มแบบนี้มาให้เราเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับร้านผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยตัดความคิดเหล่านั้นทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าของพวกนี้หาได้ใน Google จริงๆแล้วก็ทางนี้เนี่ยก็พิมพ์มาเหมือนมันศึกษามาแล้วอะว่าแบบเออมันประมาณนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็มีการโทรคุยกับทางน้องผู้เสียหายด้วยนะครับคุยกันไปคุยกันมายังไงไม่รู้นะฮะสุดท้ายแล้วนะครับน้องเขาโอนเงินผ่าน True Money Wallet ไปในราคา เจ็ดพัน บาทนะครับน้องเขาบอกว่าผมเสียตังค์ไปเกือบ สองหมื่น บาทอะครับพี่รวมๆแล้วน่าจะ หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาโทรคุยกับน้องกันครับ ทำไมถึงอยากได้มอเตอร์ไซค์คันนี้แล้วไปเจอเพจนี้จากไหน
ตอนแรกผมมีรถแล้วผมขายรถผมไปแล้วผมมาเจอเพจนี้เขาขายมอไซค์คันหนึ่งใช่ไหมครับพี่เขาขาย
เพจนี้มันมันผ่านการยิง ad ป่ะหรือว่าแค่ผ่านตาเรา
ใช่ครับมันผ่านตาแล้วผมถูกใจ
มันมันได้ยิง ad ไหมหรือว่าแค่โพสต์แล้วผ่านเฉยๆเอาโพสต์ผ่านเฉยๆนะอ่ะโอเคจากเข้าที่เราไปดูหน้าเพจแล้วดูน่าเชื่อถือไหม
โพสต์แล้วผ่านครับ ไม่น่านะพี่
ไอ้ สองพัน แรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราโอนเป็นค่าขนส่งใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกเขาบอกจะให้โอนค่าขนส่ง สามพัน และสุดท้ายเองบอกขอขอเหลือ
ใช่ครับ
สองพัน ได้ไหมและทางร้านก็คือบอกว่าได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เองโอน สองพัน ไปแล้วเนี่ยร้านว่าไงต่อ
บอกว่าประมาณตอนบ่ายรถรถมาถึงตอนบ่าย
ตอนนั้นเราคุยกันประมาณกี่โมง
ประมาณเก้าโมงสิบโมง
ก็คือเราตัดสินใจแล้วอยากได้แล้วตอนนั้นเขาได้บอกไหมครับว่ารถอยู่ไหน
ใช่ครับ เขาบอกว่าอยู่ที่ขนส่งขึ้นรถขนส่งแล้ว
ก็คือเขาเอารถไปรอไปที่ขนส่งแล้วด้วยอ่ะโอเคหลังจากนั้นครับมันเกิดอะไรขึ้นครับพอเราโอน สองพัน ไป
เขาก็ขอเลขที่อยู่เลขบ้านอะไรพวกนี้ครับพี่
แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าถึงแล้วติดต่อไปนะครับแล้วก็อีกประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆผมก็ทักไปแล้วก็เขาบอกว่าให้โอนมาอีกประมาณน่าจะเจ็ดพันครับ
ตอนนั้นน่ะพี่เห็นว่ามันมีการโทรคุยกันประมาณสิบห้านาทีตอนนั้นเองไปคุยอะไรกันแล้วถึงโอนเป็น True Money Wallet ไป เจ็ดพัน บาท
ตอนแรกผมโอนไปสองพันแล้วก็อีกทีหนึ่งโอนไปเจ็ดพันเขาก็ส่งเลขไอ้สัญญาซื้อไอ้รถมาครับเขาบอกว่าต้องจ่ายอีกเจ็ดพัน
อือหือตอนนั้นเราว่าไงบ้างฮะ
แล้วผมก็บอกว่าผมจ่ายทีเดียวตอนรถมาส่งได้ไหมครับผมอยากจ่ายทีเดียวเลย
พี่เห็นเองบอกว่าปกติเองเคยโดนโกงกับเรื่องแบบนี้มาบ่อยด้วย
ใช่ครับ
แล้วเขาว่าไงครับ
เอกสารในในนี้มันส่วนสำคัญลูกค้าทุกคนที่มาทำการสั่งซื้อก็ต้องจ่ายเหมือนกันทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าให้ลูกค้าจ่ายแค่คนเดียวเนาะคนไหนมาทำการสั่งซื้อแล้วก็เอกสารซื้อขายก็ต้องจ่ายเหมือนกันทุกคนแล้วผมก็ขอเลขบัญชีเขา
ซึ่งจริงๆตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มเอะใจหรือยังว่าไอ้ค่าเอกสารเนี่ยเอกสารอะไรตั้ง เจ็ดพัน บาทเริ่มเอะใจไหม
ใช่ครับผมผมเริ่มเอะใจแล้ว
แต่ก็คือเราก็ยังโอนต่อไปสุดท้ายตอนนั้นเราโอนเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
โอนเพิ่มไปอีกเจ็ดพันแล้วผมก็ทักไปบอกเขาว่ารถถึงยังครับแล้วเขาก็บอกว่าราคาที่ลูกค้าจะจ่ายจะต้องจ่ายเข้ามาอีกเจ็ดพันบาทนะครับ
ตอนนั้นเรางงไหม
งงครับ
ต้องจ่ายอีก เจ็ดพัน บาทค่าอะไรครับ
จ่ายปิดเข้ามาเรียบร้อยทางร้านก็จะทำเอกสารยืนยันรถให้ก็จะแจ้งขนส่งเอารถไปมอบให้
คราวนี้เนี่ยเราโอนไปทั้งหมดตอนนี้ เจ็ดพัน บวก เจ็ดพัน หมื่นสี่พัน แล้วก็บวก สองพัน ใช่ไหมเป็น หมื่นหกพัน อันนี้หมดหรือยังเราได้โอนเพิ่มไปอีกไหม
ใช่ครับ โอนเพิ่มไปอีกประมาณสองพันครับ
อันนี้เขาว่าเป็นค่าอะไรครับ
เอกสารขนส่งอะไรไม่รู้ครับ
ก็คือมีค่าเอกสารนู่นเอกสารนี่มาอีก
ใช่ครับ
ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ หมื่นแปดพัน ที่โดนไปคราวนี้เนี่ยเราไหวตัวทันเรารู้ตัวว่ามันเป็นมิจฉาชีพเพราะอะไรครับ
ผมไอพอผมโอนเจ็ดพันที่สองไปแล้วผมก็รู้แล้วผมก็ถามแม่ว่าใช่มิจฉาชีพหรือเปล่าแล้วแม่เขาก็มาอ่านแชททั้งหมดแล้วแล้วแม่เขาบอกว่า
อืม แม่บอกดูยังไงก็ใช่แต่คือเราก็วัดดวงไปอีก สองพัน โอนเพิ่มไปและทั้งหมดนี้พอหลังจากที่เรารู้ตัวครับเราไปบอกเขาแล้วเขาว่าไงฮะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าจะเอาตังค์คืนมาเอาตังค์คืนที่หน้าร้านได้เลยครับเขาบอกอย่างนี้
ซึ่งจริงๆเนี่ยเคสแบบนี้เนี่ยมันมีหน้าร้านจริงครับผมบอกกันเลยมันเป็นหน้าร้านจริงแต่มันเป็นหน้าร้านคนอื่นครับมันเป็นเพจเพจที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมาคราวนี้เนี่ยพอเรารู้ตัวแล้วคุณแม่ก็เรียบร้อยแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้วเราทำยังไงต่อครับ
ผมก็ทักไปถามอีกประมาณสามสิบนาทีเขาบอกว่าอีกสามสิบนาทีรถจะมาถึงแล้วแล้วผมประมาณสี่ห้าโมงแล้วผมก็ทักไปผมโทรไปหาเขาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเขาก็ไม่รับแล้วอีกประมาณสิบนาทีเขาผมทักไปแล้วเขาก็บล็อกผมเลยผมเสียใจที่สุดในชีวิตเลยอะพี่ผมไม่เคยเสียขนาดนี้มาก่อนเลยหมื่นกว่า
เงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่คุณแม่ให้มาหรือว่าเราเก็บเองอะ
แม่แม่เก็บตังค์ซื้อให้ครับ
มีเงินแม่ด้วยมีเงินเราด้วยแล้วพี่ขอถามความจำเป็นของมอเตอร์ไซค์คันนี้หน่อยสมมติว่าถ้าเราได้มาเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไร
ขี่ไปโรงเรียนขี่ไปซื้อของอะไรให้แม่พาแม่ไปทำธุระ
แล้วพี่ถามงี้ได้ไหมทางบ้านเราเนี่ยกับเงินขนาดเนี้ยถือว่าเยอะไหม
ก็เยอะครับใช่
เองไปแจ้งความเรียงหลังจากนั้นโทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งไหม
ผมไปแจ้งแล้วแต่เขาตามตัวคนร้ายไม่ได้ครับ
โอเคคราวนี้เนี่ยพี่อยากให้เองฝากบทเรียนไปถึงคนที่กำลังจะซื้อของออนไลน์ตอนนี้หน่อยดีกว่า
ถ้าจะซื้ออะไรแบบออนไลน์ต้องดูตัวจริงๆก่อนนะครับไม่ใช่โอนเงินไปมั่วๆผมก็โอนไปมั่วๆนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไร
อืมก็กลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเราเลย
ใช่ครับ
จากที่จะได้มอไซค์กลายเป็นเสียเงิน
ใช่ครับ
โอเคก็ ขอบคุณที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่น่าจะยังไม่รู้แล้วก็มีโอกาสโดนมิจฉาชีพโกงหวังว่ามันจะเป็นบทเรียนให้กับบอสนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดทางพี่ช่วยอะไรได้เดี๋ยวทักคุยกันหลังไมค์แล้วกัน
โอเคครับพี่
โอเคครับขอบคุณบอสมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับและนั่นแหละครับเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับน้องเขาก็โดนโกงไปทั้งหมดประมาณสักเกือบ
ขอบคุณครับ
สองหมื่น บาทนะฮะซึ่งเงิน สองหมื่น บาทกับเด็กนักเรียนที่ยังเรียนไม่จบนะฮะและก็ทางบ้านไม่ได้มีฐานะอะไรมากนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูในแชทน้องนะน้องจะบอกว่านี่เป็นเงินทั้งเดือนที่แม่ผมหาได้เลยนะพี่แล้วมันหมดไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสร้างความเสียหายค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับสำหรับโกงไหมครับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลุมประนามน้องนะว่าแบบเออน้องมันโง่เองไม่เช็คให้ดีหรืออยากได้ของถูกอะไรอย่างนี้นะอย่าคนล้มแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเหยียบนะครับให้เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเขานะครับเพราะว่าใครจะไปคิดล่ะครับว่าการโกงเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณเดือนพรุ่งนี้ก็ได้สำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมก๊อฟอายต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ